มหาวิทยาลัย แห่งการสร้าง วิศวกรสังคม กำเนิดก่อเกิดขึ้นมาเพื่อสร้างปัญญาศรัทธาความดี ราชภัฏสุราษฎร์ธานีแห่งเมืองคนดีท้องถิ่นงดงามพระราโชบายสี่ประการนำมาประสานอย่างเป็นรูปธรรม บัณฑิตไทยจะต้องก้าวล้ำมรสร่วมทำให้ชุมชนก้าวไกล ทักษะแห่งการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 3R 8 4มาใช้เป็นศตวรรษวิศวกรสังคม อุดมการณ์ของพวกเรา อุดมการณ์ของชุมชน เพื่อสร้างปัญญาเพื่อพัฒนา นักศึกษา ด้วยทักษะสี่ประการ นักคิดนักศึกษานักประสานนวัตกร นักคิดนักศึกษานักประสานนวัตกร ชวนเพื่อนจูงมือน้องขอร้องพี่ มาสร้างสรรค์สิ่งดีๆวิศวกรสังคม อุดมการณ์ของพวกเรา อุดมการณ์ของชุมชน เพื่อสร้างปัญญา เพื่อพัฒนา นักศึกษา ด้วยทักษะสี่ประการ นักคิดนักศึกษานักประสานนวัตกร นักคิดนักศึกษานักประสานนวัตกร ชวนเพื่อนจูงมือน้องขอร องพี่ มาสร้างสรรค์สิ่งดีๆวิศวกรสังคม นาฬิกา ชีวิต ไทม์ไลน์กระบวนการไทม์ไลน์พัฒนาการและฟ้าประทาน MIC Model และฟ้าประทาน MIC Model